มาดูความคืบหน้าของหมาเล ประเทศที่มีผู้นำจอมเสือกกันหน่อย ว่ามีความคืบหน้าในการจัดหาเครื่องบินขับไล่เบาอะไรกันบ้าง โดยมีข่าวล่าสุดจากทาง KAI บริษัทผลิตเครื่องบินรบตระกูล Golden Eagle ไม่ว่าจะเป็น T-50 และ FA-50 โดยทาง KAI จะดำเนินการจัดส่งเครื่องบินขับไล่เบาแบบ FA-50 Block 70 จำนวน 6 ลำให้กับทางหมาเลในปี 2026 ซึ่งตามกำหนดเดิมทางหมาเลจะได้รับเครื่องบินจำนวน 4 ลำเท่านั้น นี่ก็เป็นการเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ลำ โดยหมาเลได้ทำการลงนามจัดหาเครื่องบินขับไล่เบาแบบ FA-50 Block 70 ในปี 2023 สำหรับจำนวน 12 ลำที่เหลือจะทาง KAI จะส่งให้หมาเลในปี 2027 โดย FA-50 Block 70 ที่หมาเลได้จัดหานี่เป็นเครื่องบินรุ่นท็อปสุด เทียบเท่าได้กับเครื่องบิน FA-50 ของโปแลนด์ ซึ่งเป็นรุ่นบล็อก 70 เช่นเดียวกัน แต่อาจจะมีความแตกต่างทางด้านรายละเอียดขึ้นกับประเทศผู้ใช้งานเป็นผู้กำหนด สำหรับ Golden Eagle ประเทศไทยได้จัดหาในรุ่น T50 TH และมีบางลำได้ทำการอัปเกรดเป็น FA-50 มันเป็นบล็อกที่ต่ำกว่าหรือด้อยกว่าบล็อก 70 ที่ทางมาเลจัดหา รายละเอียดเพิ่มเติมในกรณีของบล็อก 70 เครื่องบิน FA-50 จะมี 2 บล็อกใหญ่ๆ นั่นก็คือบล็อก 10 และบล็อก 20 โดยบล็อก 10 จะแบ่งเป็นรุ่นย่อยก็คือบล็อก 50 ซึ่งพัฒนามาจากรุ่นบล็อก 10 ส่วนบล็อก 70 เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่นบล็อก 20 ดังนั้นหากเห็นรายงานข่าวว่าหมาเลได้ทำการจัดหา FA-50 รุ่นบล็อก 20 โดยความเป็นจริงแล้วทางหมาเลได้จัดหารุ่นบล็อก 70 ซึ่งพัฒนามาจากรุ่นบล็อก 20 นั่นเอง สำหรับ FA-50 รุ่นบล็อก 70 ที่หมาเลจัดหานี่จะเข้าประจำการณฐานทัพอากาศในเมืองกวนตัน รัฐปาหัง ทางด้านฝั่งตะวันออกของคาบสมุทรหมาเล นั่นก็คือด้านอ่าวไทยนั่นเอง โดยทรัพยากรส่วนใหญ่ทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์หมาเลจะอยู่ฝั่งคาบสมุทรหมาเล นอกจากนี้ยังมีการดำเนินการจัดหาเครื่องบินขับไล่มือสองแบบ F-18 CD จำนวน 33 ลำจากคูเวต จากท่าทีเข้าข้างเขมรของมาเลในกรณีไทยกับเขมรทำให้ไทยต้องกลับมาพิจารณาในเรื่องของอากาศยาน โดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่โจมตีทางด้านใต้ของประเทศไทย เพื่อเตรียมรับมือหากเกิดปัญหากับทางมาเล โดยไทยอาจจะจัดหาเครื่องบินขับไล่เพิ่มขึ้นทางใต้